สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูแซนด์วิชมาฝากกันอีกครั้งค่ะสำหรับแซนด์วิชที่แนนจะทำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือแซนด์วิชไส้ผักโขมชีสนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกับผักโขมอบชีสใช่ปะแต่ว่าเรานำมาทำเป็นตัวแซนด์วิชที่มีชีสเยิ้มๆเลย ถ้าใครชอบทานเมนูนี้เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูส่วนผสมของเมนูแซนด์วิชผักโขมชีสกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ ขนมปังแซนด์วิช เชดดาร์ชีส มอสซาเรลล่าชีส วิปปิ้งครีม ผักโขมสำหรับผักโขมแนะนำไปลวกมาแล้วนะคะ เกลือ พริกไทย หอมใหญ่สับ และเนยละลายค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำเมนูแซนด์วิชผักโขมชีสกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ แนะนำกระทะมาตั้งไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะทำตัวไส้ผักโขมก่อนนะคะ สำหรับตัวผักโขมอันนี้จะ คล้ายๆกับผักโขมอบชีส แต่วันนี้เราจะนำมาทำเป็นแซนด์วิชนะคะ ใส่เนยลงไปค่ะ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดค่ะ อันนี้ แล้วก็สำหรับผักโขมนะคะ แนะนำไปลวกน้ำมาแล้ว ก็ซื้อแบบสดมาอย่างเงี้ย หรือว่าใครจะซื้อแบบที่มันเป็น frozen อ่ะ มันก็มีนะคะ เราก็เอามาใช้ได้เลย แต่อันนี้แนนซื้อแบบสดมาใช่ป่ะ แล้วก็นำไปลวกน้ำ พอลวกน้ำเสร็จก็มาบีบให้แห้งอ่ะ แค่นั้นเอง แล้วก็มาใช้ได้เลย ตอนนี้หอมของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ก็จะใส่ผักโขมลงไป แล้วก็เติมด้วย วิปปิ้งครีมค่ะ ไม่ต้องทำให้แฉะมากนะคะ อันนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นใส่ไส้ในแซนด์วิชใช่ป่ะ เดี๋ยวมันแฉะแล้วแบบมันจะเป็นน้ำมากเกินไป แล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะคะ ปรุงรสค่ะ ด้วยเกลือ แล้วก็พริกไทย นั้นขอใส่ครีมเพิ่มอีกหน่อยนึงนะ โอเค ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราปิดเตานะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้แนนก็ทำตัวไส้ผักโขมเสร็จแล้วนะคะ ก็เตรียมไว้นะคะ ทีนี้เรามาทำตัวขนมปังกันค่ะ ใส่เนยลงไปนะคะ ในกระทะ ให้ทั่ว วิ่งให้ทั่วกระทะนะ หรือว่าใครจะนำเนยทาที่ขนมปังก็ได้นะคะ แล้วค่อยมาวาง อันนี้แล้วแต่ถนัดเลย ทีนี้เราก็วางขนมปังลงไปค่ะ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้เราก็ วางชีสนี่ก่อนดีกว่า จะได้มีแผ่นรอง วางเชดดาร์ชีสค่ะ ตามด้วยไส้ผักโขมนะคะ อันนี้ก่อนดีกว่า มอสซาเรลล่า โรยลงไป โอ้โห ก็วางด้วยผักโขมค่ะ สำหรับตัวผักโขมอันนี้จะไม่ขมนะคะ รสชาติจะมันๆ เด็กๆน่าจะชอบทาน ทาให้ทั่วเลย แล้วก็โรยด้วยพาเมซานชีสค่ะ จะได้มีรสชาติเค็มๆ แล้วก็หอมๆ ตัวชีสนี้ด้วยนะคะ ตามด้วยเชดดาร์ชีสสีส้มค่ะ ถ้าใครหาตัวนี้ไม่ได้นะคะ ก็ใช้แบบเชดดาร์ธรรมดาก็ได้ค่ะ ยืดอยู่ วางปิดด้วย มอสหน่อย ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวแนนขอดูขนมปังก่อนนะ เนี่ยให้มันเริ่มได้สีทั่วแผ่นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาประกบด้านกัน เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ตัวขนมปังอีกด้านของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ให้สีมันสวยแบบนี้ แล้วก็มาประกบเลยค่ะ กดๆลงไปหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวแนนจะกลับด้านให้มัน สุกทั่วกันทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ให้ชีสละลาย ด้วย ด้านนี้อาจจะสีเข้มไปหน่อยนะ แต่เรามีวิธีที่ทำให้ สีมันออกอ่อนกว่านี้ เดี๋ยวแนนกลับมาทำให้ดูค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยก็ได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ตัวแซนด์วิชผักขมชีสของเราก็เสร็จแล้วนะคะ อย่างที่แนนบอกเมื่อกี้ใช่ป่ะว่ามันอาจจะไหม้ไปนิดนึง เราจะมีวิธีโดยการขูดออก ง่ายๆเลยค่ะ มันจะเอาความไหม้ออกไปได้ช่วยเราได้อยู่ ประมาณนี้ ขอเช็ดที่มันเลอะก่อน แล้วก็ทีนี้เราก็แค่มาตัดแบ่งแล้วก็เสิร์ฟใส่จานแค่นั้นเองค่ะง่ายๆเลย ตอนนี้ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ ใส่จานก่อน แบบนี้เลยค่ะแค่นี้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูแซนด์วิชผักขมชีสของเรานะคะง่ายๆแบบนี้เลยถ้าใครอยากลองทำนะคะก็สามารถเข้าไปดูวัตถุดิบแบบละเอียดแล้วก็วิธีทำขั้นตอนแบบละเอียดได้นะคะที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel.tv สำหรับวันนี้แนนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ